ป๊าด พี่น้องไปพ้ออีหยังนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพี่น้องหมดสุผู้สุคนค่ะพี่น้องค่ะ มาค่ะ ตำบักหุ่งเผ็ดๆ ไปเมื่อยๆ วินรถมาพี่น้อง เบิ่งเสเบิ่งอันนี้พี่น้อง ไปพ้ออันนี้แหม <laughs> เออ พี่น้องเป็นตาแซ่บบ่ กรอบคัก พุ้นนะ มาค่ะ มาค่ะ มาโซยกินกับตำส้มตำเผ็ดๆ โซยกับตำบักหุ่งเผ็ดๆ แซ่บมากพี่น้องค่ะ หูสิแตก ตอนหนาแฮง แล้วก็กรอบ หูอื้อหมดค่ะตอนนี้ ป๊าดพี่น้องแซ่บแบบหูอื้อเลยแหม หูสิแตก กรอบคักกรอบแน่ กรอบมาก กรอบหูแตกของแท้ หนังหมูกรอบ กรอบมาก กรอบหูระเบิดพี่น้อง แมวเธอกินมันกรอบมากไหม
ก็กรอบอยู่ โอเคอยู่ เออ ก็มีแข็งๆ อยู่ ก็ไม่ใช่ฟูเหมือนไทยนะ
แบบ พี่น้องปวดหู ว่ามันยืนอยู่ลำโพงขัวหมอลำซิ่งพี่น้อง อ้าว หูเต้นระบำครับ โอ้ยพี่น้อง ม่วนมากว่าซั่นเด้ แซ่บคัก กรอบแบบ กรอบหูสะเทือนหูระเบิดเถิดเทิงอะพี่น้องเอ้ย ว้าย มันแข้วออกบ่พี่น้อง แซ่บ บ่ไหว ป๊าด พี่น้อง มันหูอื้อกับหม่องตอนนี้นะ มันกรอบแฮงค่ะ กรอบแบบ กรอบคักกว่าหมูกรอบที่เพิ่นเคยกินมา ป๊าด พี่น้อง ฟินแฮง แซ่บคัก แบบบักใหญ่อะ คุณผู้ชมค่ะ มันเป็นหนังหมูกรอบนะคะพี่น้อง คล้ายๆแคบหมู แล้วมันก็เฮ็ดแบบเป็นหนังหมูกรอบ เลิศ กินกับตำบักหุ่ง แต่ว่าผิดอย่างเดียว หูเฮาอะ มันสะเทือนพี่น้อง แบบมันขรุบขรับขรุบขรับแฮงดังคักค่ะ กล้อง อู้ ม่วนกุบ ไปเลยพี่น้องนะ <laughs> ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะพี่น้อง ขอสุขภาพแข็งแรง ร่ำๆรวยๆ ถูกหวยรางวัลที่ 1 มาสุขุสุขคนค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ แซ่บค่ะ โอ้ย